NT สวัสดีครับ เจอกันเลยแล้วนะครับผม วันนี้เราจะพูดถึงเรื่องว่าเราออกอีเวนต์เรื่อง Double Day Double Sale นะครับรวมแบ่งเป็น
อะไรนะ
สาม ทีมนะครับสามทีม ทีม A B C นะครับ ทีม A ก็ได้ หกรายนะครับ ทีม B ก็หกราย ทีม C รู้สึกจะได้เยอะกว่าเพื่อนครับ เก้า ครับ ระหว่างทีม A กับทีม C ก็เขาเรียกว่าติดติดปลายนวมนะครับ
สนุกสนุกนะ
ครับ
เรามาพูดถึง service นิดนึงให้ความรู้กับลูกค้านิดนึงครับ
ครับ
Double Day Double Sale เนี่ย เราไปนำเสนออะไรให้ลูกค้าและราคาเท่าไหร่ครับ
อ๋อแล้วก็ไปนำเสนอ เอ่อลูกค้ารายใหม่นะครับ ที่เราไปนำเสนอก็คือลดให้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จากราคาปกติ ห้าร้อยเก้าสิบ นะครับ เหลือ สองร้อยเก้าสิบห้า ราคานี้ยังไม่รวมภาษี เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ เป็นระยะเวลา หก เดือน ถ้าลูกค้าชำระเป็นรายปีเลยนะ รายปีก็คือชำระ สิบสอง เดือน เราจะลดให้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทั้ง สิบสอง เดือนนะครับ
แล้วเป็นไงบ้างออกไปครั้งนี้โปรโมชั่นมีประสบปัญหาอะไรไหม
ส่วนมากลูกค้าไม่ค่อยอยู่บ้านนะครับ ไม่รู้ไปไหนนะครับ ลูกค้าส่งไปหาทำงานหาเงิน <laughs> ก็บางบ้านก็อยู่ครับ ก็ขายที่บ้านที่อยู่ได้
ครับ
ขายตามวัดได้วัดได้หนึ่งรายนะครับ ก็ ที่เทศบาลเทศบาลหนึ่งรายนะครับ แล้วก็ลูกค้าทั่วไปอีกสี่รายครับ
ทราบว่าช่วงที่ออกไปข้างนอกนี่มีอีกทีมหนึ่งรู้สึกรถยางรั่วมันจริงไหม
อ๋อนี่ครับครับอ๋อทีมผมเอง สู้จนยางแตกครับ เป้าทะลุเลย <laughs> สู้จนยางแตกครับ เป้าทะลุครับ
ไหนบอกว่าไปขายให้พระ พระน่าจะคุ้มครองเนาะ
พระคุ้มครองคนไม่เป็นไรครับ แต่รถยางแตกครับ
ก็สู้ๆอยู่ใช่ไหมครับยังสู้ๆอยู่
สู้ครับ
ใช่
สู้ครับ
วางแผนยังไงอีกสองวันที่จะถึงเนี่ย
อีกสองวันตอนนี้ก็เตรียมข้อมูลเอาเอาแบบแผนใหม่ครับ แผนใหม่ก็คือเราจะเอาลูกค้าที่ยกเพิ่งยกเลิกไปอะครับเพิ่ง inactive ออกไปไม่เกินสามเดือนนะครับคือไตรมาสสุดท้ายของปีที่แล้ว แล้วก็อีกเดือนมกราคมกุมภาแล้วก็เอาข้อมูลตัวนั้นมาไปทวงหนี้ด้วยนะครับ ไปทวงหนี้ด้วย แล้วก็ถ้าลูกค้าชำระหนี้ที่เขามีอยู่เดิมอ่ะแล้วก็ติดตั้งคืนเราก็จะติดตั้งคืนให้นะครับ โดยใช้โปรนี้นะครับ NT นะครับ NT ของบริษัท NT โทรคมแห่งชาติเนี่ยนะครับ ก็คือที่เคยพูดไปแล้วว่าเกิดจากการควบรวมระหว่าง แคท กับ ที โอ ที นะครับ ซึ่งตรงนี้ชาวบ้านก็ยังไม่ค่อยรู้เท่าไหร่นะครับ ก็เลยไม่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 อยากติดตั้งของ NT เราเท่าไหร่ เพราะว่าไม่รู้จักนะครับ ก็ต้องอธิบายเยอะนิดนึงว่าเกิดจากการควบรวมระหว่าง แคท กับ ที โอ ที กว่าลูกค้าจะเข้าใจ อ๋อ ที โอ ที เดิม อ๋อ แคท เดิม อย่างเงี้ยครับ มันก็เลย
ช่วยกันตรวจสอบสารสื่อสาร
บางทีความเชื่อมั่นยังไม่เกิดขึ้นกับลูกค้าเท่าไหร่นะครับ อันนี้เราต้องอาศัยเวลานิดนึงเพื่อจะได้เกิดความเชื่อมั่นให้กับลูกค้ามากยิ่งขึ้นครับ ผมอัครพงศ์อาจแก้วช้าง NT หนองบัวลำภูนะครับ ยินดีรับใช้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับ ถ้าอยากได้อินเทอร์เน็ตหรือเกี่ยวกับนวัตกรรมเกี่ยวกับเทคโนโลยีใหม่ๆนะครับ กล้องวงจรปิด เสียงตามสายตู้โทรศัพท์ภายในนะครับเชิญติดต่อได้ที่ ศูนย์ สี่ สอง สาม เจ็ด แปด สี่ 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 หรือโทร หนึ่งแปดแปดแปด หรือติดต่อที่ผมเองได้เลยนะครับ เบอร์ผมนะครับ ศูนย์ เก้า หนึ่ง เก้า สี่ สอง สี่ สอง ห้า เก้า ครับยินดีรับใช้ครับผม ขอบคุณครับ